สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาเนี่ยครับ แอร์ไม่มีลมออกนะครับแอร์ไม่เย็นนะครับ ก็จะมาเปลี่ยนเจ้า เนี่ยครับ blower แอร์ครับเปิดปิดแล้ว ไม่มีลมออกมาครับอาการมัน ก็มาลองเปลี่ยน blower กันผมทำไม่เป็นนะครับ แต่จะลอง ทำเป็นครั้งเดียว ทำเป็นตลอดชีวิตครับ ไปลุยเลย อันนี้ผมถอดไปแล้วนะครับเนี่ยมันก็จะคลายน็อต ตรงนี้2ตัวนะครับ คลายน็อต ตรงนี้2ตัวนี้ผมถอดไปแล้วครับเนี่ย มันจะ2ตัวแล้วเราจะถอดอันนี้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 ออกหมดเลยนะไอ้ blower แอร์มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ คือไอ้ตัวเนี้ยผมถอดมาหลายรอบแล้วครับ แต่ว่ามันยังใช้ได้นะครับก็ตบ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 มันก็จะใช้ได้นะครับแต่ตอนเนี้ย มันดับสนิทไปแล้วครับอันนี้เราก็จะเปลี่ยนมันละ นี่ครับ แล้วเราก็จะถอดตัว blower ตัวนี้ ออกมาแล้วครับทุกคนนี่ครับ อันนี้ของที่อยู่ในรถนะครับ ว้าวเหมือนกันเลยครับทุกคนเดี๋ยว เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปลองสตาร์ทรถดูใช้ได้ปะมาลุ้นกันครับ ลมออกแล้วครับ ว้าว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 เย็นเจี๊ยบเลยครับ เย็นเจี๊ยบเลยครับทุกคน ลมออกแล้วครับนี่ครับ เดี๋ยวอะไรดู ว้าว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  ฝีมือครับทุกคนทำเป็นครั้งเดียวทำเป็นตลอดชีวิตครับเนี่ยครับ นี่เปิดดิ ว้าวว้าวว้าว